สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
คุณผู้ชมยังอยู่กับ World Focus VIP นะคะ ช่วงนี้ค่ะ VIP Talk นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับธุรกิจต่างๆเนี่ยที่เขามี แนวทางการดำเนินงานต่างๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงธุรกิจกาแฟ คุณศักดิ์ชัยทานกาแฟใช่ไหม
อา โอ้ เป็นประจำเลย
<laughs> หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยกาแฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไป
อือฮึ
ชิม แล้วก็รับรู้รสชาติเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
นะคะคนที่ชอบไปนั่งร้านไอ้โลโก้เขียวๆคุณศักดิ์ชัยเขาก็คิดว่าเออมันเท่มันโก้มันหรูมันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีเขา
ครับ อ๋อไปอยู่กับนางฟ้าผมยาว ๆ
ไม่ทราบเลยนะยี่ห้ออะไรแบบชัดเจนมาก
<laughs>
อันนั้นคือเป็นแบรนด์นอกนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่ามีแบรนด์ไทยที่ถือว่าเป็นอันดับสองในประเทศไทยตอนนี้ นั่นก็คือ
อืม
True Coffee
ว้าว
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะไปพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ
โอ้โฮ
ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัท True Lifestyle Retail จำกัด คุณวิรัตเตชะนิรัติสัยนะคะ ไปพูดคุยกันนะคะว่า True Coffee นั้นมีแนวทางในการดำเนินธุรกิจอย่างไรบ้างค่ะ
กาแฟ เครื่องดื่มรสขมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมอันแสนยวนใจ ทำให้กาแฟกลายเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั้งโลก รวมถึงคนไทยด้วย ในประเทศไทยเองปัจจุบันธุรกิจร้านกาแฟได้รับความนิยมอย่างมาก เห็นได้จากมูลค่าตลาดกาแฟในปีที่ผ่านมาสูงถึง หกพัน ล้านบาท ทำให้เราได้เห็นร้านกาแฟมากมายหลายแบรนด์ผุดขึ้นอย่างกับดอกเห็ด การใช้เวลาว่างนั่งในร้านกาแฟกลายเป็นพฤติกรรมใหม่สุดฮิตของคนไทยไปเสียแล้ว True Coffee ร้านกาแฟแบรนด์คนไทยที่ก้าวขึ้นมาอยู่บนแถวหน้าของธุรกิจร้านกาแฟของเมืองไทยได้อย่างน่าสนใจ ท่ามกลางการแข่งขันกับร้านกาแฟแบรนด์ระดับโลกที่ครองความเป็นหนึ่งในธุรกิจนี้ ทำให้ True Coffee ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้สามารถอยู่รอดและยืนอยู่ในธุรกิจนี้ได้อย่างมั่นคง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง VIP Talk สัปดาห์นี้นะครับ ผมขอพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมร้านกาแฟครับ เป็นร้านกาแฟสไตล์โมเดิร์นเท่ๆ เก๋ๆ ที่สำคัญเป็นร้านกาแฟแบรนด์คนไทยครับผม เขาบอกว่าปีนี้เขามีอยู่ สองร้อย สาขานะครับ อีก ห้า ปีจะขอขยายให้เป็น ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงแบรนด์ True Coffee ครับ ร้านกาแฟแบรนด์คนไทย ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมีนัดกับคุณวิรัตเตชะนิรัติใสครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท True Lifestyle Retail จำกัดครับ ผู้ทำธุรกิจแบรนด์ True Coffee ครับ สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
สวัสดีครับ
คุณวิรัตครับ ผมถามเริ่มต้นเลยดีกว่าครับว่าธุรกิจร้านกาแฟในตลาดโลกนี้เลยดีกว่าครับเพราะตอนนี้นิยมกันเหลือเกิน เป็นอย่างไรบ้างครับในตลาดโลกนี้
จริงๆจุดเริ่มต้นมันก็มาแถวทางยุโรปกับทางอเมริกานะครับ
ครับ
ก็ คนเราเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆฮะพอเรื่อยๆปุ๊บคนก็ต้องมี เขาเรียกมีสุนทรีในการที่จะกิน
อ่าครับ
เลือกกินละนะครับ มันก็เลยเกิดกาแฟที่เป็นไลฟ์สไตล์ขึ้นมา
โอเคตลาดไหนในโลกนี้เป็นตลาดที่มีร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดครับคุณวิรัต
ใช่ เอ่อผมว่าอเมริกา
อเมริกา
ครับแล้วลองมาก็ยุโรป
แล้วในการเติบโต
ครับ
ของแบรนด์ร้านกาแฟของเราเนี่ย True Coffee
ครับ
ตอนนี้ไปทางไหนเนี่ยเริ่มเห็นเยอะแยะไปหมดแล้วใช่ไหมครับสองร้อยสาขา
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าเราขยายสาขาไปต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
ครับก็เราตอนนี้ไปอยู่ในกลุ่มที่เป็น เอ อี ซี
ครับ
นะครับ เรามีที่ลาวที่เมืองเวียงจันทร์นะครับ
เวียงจันทร์
ครับผมเมืองหลวงก็มีสองสาขา
อือฮึ ครับ
เรามีที่กัมพูชานะครับก็มีที่พนมเปญ
ครับ อืม
นะครับสองสาขาแล้วก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้อีกหนึ่งสาขาที่พนมเปญเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เนี่ยรายได้ของ True Coffee ที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่การเติบโตเป็นยังไงครับที่เรามองไว้
คือเรามี growth อย่างปีที่แล้วเรา growth มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ในต่างประเทศ
ในต่างประเทศ
โอ้โห
แล้วมันมีอัตราที่จะขยายแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ที่เราดิวอยู่ก็คือพม่า
พม่า
นะครับที่ย่างกุ้ง แล้วก็
อ๋อเข้าเมืองหลวงเลย
ครับแล้วก็ที่
ครับ
มาเลเซีย เขาก็มีการทำวิจัยว่าเขาอยากได้แบรนด์ไทย เขาก็ไปทำวิจัยนะ
อืม
top สิบ
แบรนด์ไหน
top สิบ ของแบรนด์ไทยที่คนมาเลอยากได้
เรียบร้อยเลย
True Coffee คือหนึ่งในนั้น
อืมแล้วมุมมองในการขยายธุรกิจของ True Coffee เองที่ออกไปในต่างประเทศนี่เรามองอะไรเป็นหลักครับ
ครับ จริงๆเรามองเรื่องของเอ่อการพัฒนาของประเทศนั้นก่อน
อืมตลาดละ
นะครับ ตลาดและอันที่สองสิ่งที่เราต้องมา
ครับ
concern เลยก็คือเรื่องกฎหมาย
โอ้
เพราะว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลยต่างกันหมดเลยต่างกันหมดเลย
ต่างกันหมดเลยครับอืม แล้วเห็นบอกจะมีที่ปักกิ่งด้วย
อ่าปักกิ่งเราไป
นี่เราข้ามไปไกลแล้วนะครับ เราข้ามไปไกลเลย
เอ่อปักกิ่งเกิดมาจากเขาเป็นสมาคมบาริสต้าที่ปักกิ่งที่จีน
ครับ โอ
นะครั้บ แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยน ความรู้กันระหว่างบาริสต้าเรากับบาริสต้าเขาเนี่ยพอคุยไปคุยมาปุ๊บเขาก็เลยเอ๊ะ
อือฮึ
ให้เขาเป็นตัวแทนเราได้ไหมในการที่ไปขยายในในแต่ละมณฑลก็เริ่มที่ตรงปักกิ่งก่อน
อืม
เราเริ่มต้นด้วยการเป็นแฟรนไชส์ก่อนพอถึงระยะหนึ่งเราจะถึงไปเปิดสาขา
ไปทำเอง
เพราะเราต้องไปเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมเรื่องกฎหมาย
อ๋อ แล้วจุดเด่นของ True Coffee ในต่างประเทศนะครับเราเอาอะไรไปขายแข่งกับแบรนด์ต่างประเทศทั้งหลายครับ
ครับ คือจริงๆเราใน concept เราระวังเราเป็น sip sup serve
Sip Sup Serve
sup serve นะครับ sip
คืออะไรครับเนี่ย
Sip ก็คือถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือการจิบกาแฟ
จิบ
เพราะนั้น
อ่า
กาแฟเป็นตัวตัวหลักเลย
ครับ
ว่ารสชาติหรือเมล็ดพันธุ์ของเรา
อ๋อโอเคโอเค
แตกต่างอันที่หนึ่งนะฮะ sup ก็คือเราจะเติมความเป็น
ครับ
supper ก็คืออาหารที่เป็นแบบ
เปิด
light meal
อ่าโอเค
กินง่ายๆ เช่นแซนด์วิช สปาเกตตี้พับพายพวกนี้เข้ามานะครับเซิร์ฟก็คือเรื่องของดิจิทัล
พัฟพาย อ๋อ โอเคครับ อ๋อโอเค
นะครับเพราะนั้นไอ้เซิร์ฟนี่ก็คือความลื่นไหลของดิจิทัลละเราจะมี Wi-Fi ที่เป็น High Speed
ก็เหมือนกับว่าเข้ามาที่ True Coffee ในต่างประเทศเนี่ยก็คือว่ารสชาติกาแฟมีอาหารสบายๆมีดิจิตอลการให้บริการ
ครับ ใช่ ใช่
ครบ
ครับ
โอ้โห
เพราะนั้นถ้าเราสร้างบรรยากาศดีๆ มันจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
อือหือ
นะครับที่เรา position ว่าเข้ามามันเหมือนบ้านที่สอง
ครับ
คุณนัด เรียกเพื่อนๆ
เป็นที่พบปะละอ่า
ใช่ เอ่อหรือว่าเป็นที่ทำงานที่สอง
โอ้
มีในทุกสาขาผมก็จะมีเป็นเราเรียกว่า community table ก็คือโต๊ะยาวๆ
อือหือ มาเจอกันมาพบปะกัน
คุณมาประชุมย่อยๆได้เลย
อืม
นะครับเรามีปลั๊กเสียบคุณเอาขึ้น
ครับ
PowerPoint คุณ present ประชุมได้เลย
โชว์กันได้เลยอ๋อ
นะก็ทำแบบง่ายๆ
ครับครับท่านผู้ชมครับและนี่คือจุดแข็งของ True Coffee ในต่างประเทศครับแต่ในช่วงหน้าครับมาดูจุดแข็งของ True Coffee ในประเทศไทยกันบ้างครับว่าเขาจะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเพราะเขาบอกเบอร์สองของตลาดพรีเมียมร้านกาแฟไทยเลยครับอะไรทำให้ True Coffee แข็งแรงได้ขนาดนี้ครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเมล็ดกาแฟละแล้วก็คุณภาพ
ครับ
เราค่อนข้าง ทั้งวิจัยทั้งวิเคราะห์มาละผมว่าเป็นเรื่องของบรรยากาศในร้านด้วย
อ่า ครับ
นะครับเราพยายามทำให้ให้บรรยากาศในร้านดูเป็นไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่มากขึ้น